รถที่จอดอยู่ข้างๆเล็กวันนี้นะคะ เป็น Ford Ranger Single Cab Standard XL ค่ะ รถเกียร์ 4 Wheel รถขับเคลื่อน4ล้อที่เขาออกแบบมาเพื่อสายลุยโดยเฉพาะเลย ขึ้นเขาได้เข้าไร่เข้าสวนได้ไปในเส้นทางที่ยากๆได้สบายๆเลยค่ะ ภายในคันนี้นะคะจะได้ทั้งพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ multifunction มีน้ำหนักเบาควบคุมง่าย ระบบแอร์มีฮีเตอร์มาให้ด้วยไม่ธรรมดาจริงๆ เป็นกระบะตอนเดียวเกียร์ 4 Wheel ที่ให้ออปชั่นมาค่อนข้างเยอะมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันกับเล็กอีกแล้วนะคะ ที่โชว์รูมรถมือสองอุดรธานี พงษ์เจริญบริการค่ะ เจอกันกับเล็กกับการแนะนำรถสวยๆเข้าใหม่ในราคาที่ดีมากๆอีกแล้วนะคะ บอกเลยว่าตอนนี้นะ รถตอนเดียวเกียร์ 4 Wheel เป็นรถที่มาแรงที่สุดในนาทีนี้เลยนะคะ วันนี้เล็กก็เลยหาแล้วก็คัดสรรรถสวยๆมาเพิ่มเติมให้แล้ว 1 คันค่ะ กับรถ Ford Ranger นะคะ 2.2 Single Cab Standard XL เกียร์ธรรมดา 6 สปีด 4 Wheel Drive ปี 2021 รถปีใหม่ค่ะ แถมยังเป็นรถมือเดียวนะคะ เป็นรถที่ผ่านเจ้าของมาแค่คนเดียวเท่านั้น ในเรื่องของความใหม่ไม่น้อยหน้าใครเลยค่ะ สมรรถนะการขับขี่คันนี้เขาก็ดีเยี่ยมมาก เพราะว่าเขามาพร้อมกับระบบเกียร์ 4 Wheel รถขับเคลื่อน 4 ล้อค่ะ ที่สามารถเดินทางโลดแล่นไปได้ในทุกๆเส้นทางเลยนะคะ หารถเข้าไร่เข้าสวน ขึ้นเขาต่างๆ Ford Ranger เกียร์ 4 Wheel คันนี้เขาไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนค่ะ วันนี้เล็กขอพาทุกคนมาทำความรู้จักเจ้ากระบะตอนเดียว Ford Ranger 4 Wheel คันนี้กันก่อนเลยค่ะ ในส่วนของภายนอกเขามาสีดำที่เท่ดุดันมาก กระจังหน้าและกันชนด้านหน้าวัสดุเป็นพลาสติกสีดำ ป้องกันรอยขีดข่วนได้ดีเยี่ยม ตอบโจทย์มากกับการใช้งานในสวนโดยเฉพาะเลย ไฟหน้าซ้ายขวาได้ไฟ multi-reflector ที่มีไฟหรี่ไฟเลี้ยว built-in มาให้อยู่ในโคมเดียวกันค่ะ ด้านข้างคันนี้เขาก็ได้มีการติดตั้งคิ้วโป่งล้อสีดำขนาดใหญ่ให้แล้ว เพื่อให้รับกันกับตัวล้อด้านล่าง คันนี้เขามาพร้อมกับยางฮันกุกเบอร์ 265 70 R16 รุ่นนี้เป็นที่นิยมใช้กันในหมู่รถ 4 Wheel นะคะ ไม่พอเขายังมาพร้อมกับล้อแม็กวงใหญ่ๆ ซึ่งพอมาอยู่ด้วยกันแล้วมีความเข้ากันหล่อลงตัวมากเลย กระจกมองข้างและมือประตูคันนี้เป็นพลาสติกสีดำ ไฟเลี้ยวรุ่นนี้นะคะ เขาจะดีไซน์อยู่ที่บริเวณแก้มข้างซ้ายขวาของตัวรถ พร้อมตัวอักษร 2.2 เพื่อแสดงให้เห็นถึงความจุของขนาดเครื่องยนต์ 2.2 ลิตร และเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ในส่วนของด้านล่างซ้ายและขวาของตัวรถคันนี้เป็นกระบะตัวสูง ก็ได้มีการติดตั้งบันไดเสริมข้างซ้ายขวามาให้แล้ว เป็นบันไดเหล็กสีดำนะคะ ขึ้นลงกันได้ง่าย ๆ เลยค่ะ บริเวณกระบะคันนี้เขามีตะขอเกี่ยวของมาให้ด้านละ 5 จุด สามารถใช้ผูกรัดของได้ตามสะดวกเลย ขนาดของตัวกระบะก็กว้างขวางขนของได้เยอะพอสมควรค่ะ บริเวณด้านท้ายนะคะ ก็ได้มีการติดตั้งกันชนท้ายแบบเหล็กมาให้แล้วเรียบร้อย ข้อไฟท้ายข้อไฟหน้ามีแต่งมาให้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่งหล่อให้ครบหล่อลงตัวมากเลยค่ะคันนี้มาดูกันต่อที่ภายในห้องโดยสารกันค่ะว่าให้อะไรมาบ้าง เริ่มแรกที่ตัวเบาะของเขานะคะ ได้เป็นหนังไวนิล PVC สามารถปรับเอนเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้แบบแมนนวลทั้งผู้โดยสารและผู้ขับขี่ และยังได้เป็นเบาะ2ที่นั่งแยกซ้ายขวามีช่องเก็บของคั่นกลาง มาพร้อมกับช่องวางแก้วน้ำให้ 2 จุดด้วยกันตรงกลางมีปุ่มปรับการใช้งานของเกียร์ได้แบบ Pass Time Shift on the Fly จะเลือกขับ 4 หรือขับ 2 ก็ได้ ระบบนี้เหมาะมากกับสายลุยที่ชอบรถที่สามารถไปกับเราได้ในทุกๆเส้นทาง ในส่วนของระบบเกียร์นะคะ เขาก็มาพร้อมกับระบบเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนั่นเองค่ะดูกันต่อที่ออปชันต่อมาเลยเป็นออปชันที่น่าสนใจมากค่ะ ระบบแอร์ของเขานะคะจะได้เป็นแบบแมนนวลธรรมดา แต่ว่ามีฮีตเตอร์แถมมาให้ด้วย เพื่อเวลาที่เราขึ้นเขาอากาศเปลี่ยนสามารถปรับมาใช้แอร์อุ่นได้นั่นเองค่ะ เครื่องเล่นคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องเล่นเดิมโรงงานที่เล่นได้ครบหมดทุกอย่างเลย สามารถเชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลงได้ด้วยค่ะ ต่อกันที่พวงมาลัยค่ะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้า มีน้ำหนักเบาหมุนง่าย ควบคุมง่าย และยังได้เป็นแบบ multifunction 2ฝั่งด้วย สามารถปรับการใช้งานของเครื่องเล่นตรงกลางได้ที่พวงมาลัยจุดเดียวนี้ได้เลย เลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่แค่เพียง 100,000 ต้นๆ ที่สำคัญค่ะ คันนี้มี book service ติดรถมาให้ด้วย ได้ feel รถใหม่ป้ายแดงกันสุดๆเลย ในส่วนของออปชันภายในแบรนด์ฟอร์ดนะคะ คันนี้เขาไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าใส่ให้มาแบบจัดเต็มมากๆเลยค่ะ ตัวห้องเครื่องคันนี้ก็สามารถเปิดขึ้นลงได้ง่ายๆ ด้วยโช้คฝากระโปรงที่ได้มีการติดตั้งมาให้แล้วจากโรงงาน ตัวเครื่องได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2,200 ซีซี แถมยังให้แรงม้ามาสูงสุดถึง 160 แรงม้าค่ะ ใครที่ไม่ทันรถ 4 Wheel Revo คันที่แล้วนะคะ ที่ออกไปพร้อมกันเลยถึง 2 คัน หรือว่าจะเป็นรถ Ford 4 Wheel นะคะ ที่ขายออกหมดเกลี้ยงไปเลยเหมือนกัน วันนี้เล็กหามาเพิ่มเติมให้แล้ว 1 คันรอช้าไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่า รถ 4 Wheel เนี่ยเขามาไวแล้วก็ไปไวกันมากจริงๆค่ะ ในเรื่องของราคานะคะคันนี้เขาก็สนนราคาอยู่แค่เพียง 378,000 บาทเท่านั้นค่ะ ซื้อสดกับเรานะคะแล้วไม่มีบวกแวตและก็ค่าใช้จ่ายอะไรด้วยเพิ่มเติมค่ะ และราคานะคะก็ยังสามารถพูดคุยได้อีกด้วยค่ะ หรือว่าใครที่ต้องการซื้อผ่อนนะคะ ก็คุ้มค่ามากนะ เพราะว่าเขาผ่อนเริ่มต้นอยู่แค่เพียง 6,200 บาทต่อเดือนตลอดอายุสัญญาเท่านั้นเองนะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักหาแอดมินของเราได้เลย ที่ลิงก์ไลน์นะคะ ใต้คลิปนี้ตรงคำอธิบายได้เลยนะคะ สามารถกดลิงก์เพิ่มเพื่อนทักไลน์มาหาเราได้เลยค่ะ หรือว่าสามารถโทรเบอร์มาได้นะคะ ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้ทั้ง 2 เบอร์เช่นเดียวกันค่ะ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนค่ะ